ทำไมพอพูดเรื่องสภาพจิตใจเนี่ยมักจะโดนมองว่าอ่อนแอ แต่พอระบบโยนงานมั่วซั่วนะครับ ประชุมทั้งวัน คนพัง คน burnout เป็นแถวถือว่าเป็นเรื่องปกติ มามองจากฝั่งพี่ๆ Gen X นะครับ ก็จะพอเข้าใจได้ กลัวงานจะสะดุด กลัวลูกค้าพัง เลยผูกภาพอดทนเท่ากับความรับผิดชอบ แถมบางเคสเนี่ยก็มีคนอ้างเรื่องใจเพื่อเลี่ยงงานจริงๆ ก็เลยตั้งการ์ดไว้ก่อนครับ ส่วนน้องๆ Gen Z นะครับ มองว่าสุขภาพจิตเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของคุณภาพงาน ตั้งขอบเขตเพื่อที่จะไม่พัง ไปหาหมอหรือคุยบำบัดคือเรื่องปกติครับ และอยากได้กติกาแฟร์ๆวัดกันที่ของที่ออก ไม่ได้วัดกันที่ชั่วโมงที่นั่งทำงานครับ ปัญหาคือเราพูดกันคนละภาษาครับ น้องๆบอกขอพัก คือขอชาร์จแบตให้ทำงานต่อได้ยาวๆ แต่พอพี่ได้ยินครับ มันแปลว่าขอถอยงานไง พี่ๆบอกว่าต้องรีบ หมายถึงรับผิดชอบ แต่น้องๆได้ยินกลายเป็นว่าไม่เห็นหัวกันอีกแล้ว สุดท้ายครับ เจตนาดีทั้งคู่ แต่คำมันไปชนกันเองครับ ลึกๆครับ มันคือติดค่านิยมเก่า ทนได้คือคนดี ใครพูดเรื่องใจเลยโดนมองว่าแปลกๆครับ ส่วนระบบโหดๆเนี่ยดันถูกเหมาว่ามันก็ต้องงี้ ทั้งที่จริงๆแล้วเราปรับกันได้ออกแบบกันได้ครับ งั้นพวกเรามาตั้งกติกาใหม่กันโอเคไหมครับ ให้จบง่ายแล้วแฟร์กันทั้งทีมครับ ข้อ หนึ่ง พักได้ครับ แต่ก่อนต้องส่งไม้ก่อนทุกๆครั้งนะครับ บอกว่าไฟล์อยู่ไหน ใครรับช่วงต่อ อะไรด่วนสุดที่สำคัญลูกค้าจะได้ไม่ตกครับ ข้อที่สองครับ เลิกดูถูกเรื่องใจ ติได้ครับ แต่ติที่งานไม่แทงคนพูดให้ชัดว่าเกิดอะไรขึ้น กระทบยังไง อยากให้ปรับตรงไหน ข้อที่สามครับ หนักที่ระบบก็แก้ที่ระบบครับ ลองลดประชุมจุกจิกดู เรื่องเล็กให้พิมพ์สรุป จัดชั่วโมงเงียบวันละชั่วโมง สอง ชั่วโมง ปิดแจ้งเตือนบ้างครับ รับทีละ สองถึงสาม งานก็พอ ลองนึกภาพง่ายๆครับ วันนี้ เอ อี ขอพักหนึ่งวัน ส่งไม้ต่อได้ครบแล้วครับ ทีมก็ไปรอด ลูกค้าก็ไม่ตก เจ้าตัวก็ได้พักอย่างมืออาชีพ แบบนี้แหละครับ ที่สมควรที่จะเป็น สรุปสั้นๆครับเคารพคนและผิดชอบเรื่องงานครับ แล้วทีมจะชนะไปด้วยกันครับ การพูดเรื่องจิตใจไม่ใช่งอแงครับ และระบบที่เผาคนไม่ควรเป็นมาตรฐาน เริ่มจากส่งไม้ก่อนพักวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ทุกอย่างก็จะง่ายขึ้นราบรื่นขึ้น อย่าลืมนะครับ ถ้าเรื่องนี้มันโดนใจหรือถูกต้อง หรือควรที่จะส่งไปถึงหัวหน้างาน อย่าลืมที่จะกดแชร์ไปนะครับ